สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะจ๊ะเรามาดูรอบๆสวน ที่ดิฉันมาเดินนะจ๊ะพี่น้องคะ มืดแล้วล่ะค่ะนะจ๊ะตอนนี้นะคะ มืดแล้วนะจ๊ะเราก็ มาเดินกันนะจ๊ะสวนสาธารณะนะจ๊ะใกล้บ้านดิฉันเองนะคะ เราก็มาเดินกันนะจ๊ะ เป็นป่านะจ๊ะถึงจะเป็น ใกล้บ้านเราก็เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าเห็นไหมคะเนี่ยเป็นป่า สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ มีความสุขนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนี่ย เห็นไหมต้นไม้ใหญ่เห็นไหมมันมีต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะต้นไม้เล็กก็อยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ยเห็นไหมถ้าบ้านเราปลูกอย่างนี้ใช่ไหมสมมตินะคะ มันก็จะมีแต่ความร่มรื่นใช่ไหมคะพี่น้องขาเนี่ย ใช่ไหมคะเนี่ยเราแหงนขึ้นไป แหงนขึ้นไปเห็นไหม เขาอยู่ยันสุดเลยสุดขอบฟ้าเลยเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราดูนะคะมันก็คือธรรมชาตินะคะสร้างสรรค์ให้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีต้นไม้เล็กนะคะ ก็เห็นไหมคะต้นไม้เล็กเห็นไหมเนี่ยสองข้างทางของดิฉันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เป็นป่านะคะต้นไม้เล็กเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะถ้าเป็นเมืองไทยเราเนาะเราคงจะเก็บผักได้นะจ๊ะแต่ที่นี่ไม่มีนะจ๊ะ ก็อาจจะทานได้ก็ได้นะคะแต่ดิฉันไม่ทราบนะจ๊ะเพราะว่าดิฉัน ไม่กล้าเก็บทานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ <laughs> ท้องร่วงท้องเสียนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเห็นไหม ไม่ว่าเราเดินไปทางไหนนะคะก็เป็นวิวที่สวยงามนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนี่ย มาดิฉันจะให้ดูนะจ๊ะเนี่ย สะพานนี้ก็สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะนะคะ นี่เราก็มาดู นะคะ นะคะ มาดูนะจ๊ะ นี่ตรงนี้ยิ่งสวยสวยนะจ๊ะ ถ้าเราลงไปถ้าหน้าหนาวเนี่ยมีหิมะเนี่ย ตรงนี้เดินได้นะจ๊ะเพราะว่าน้ำมันจะเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จะเป็นน้ำแข็งนะคะเราก็ กลับบ้านกันนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวสามีจะคอยดิฉันอีกนะคะ เพราะดิฉันก็ไปไหนไกลบ่ได้นะคะ เดี๋ยวฉันจะกลับไปบ้านจะกลับไปผัดปูทานนะจ๊ะ ผัดปูนะจ๊ะ เยอะจ้ะ มีทรายเต็มเลยซื้อมากิโลละ5 บาทสงสัยเขาคงจะไปเก็บมานะจ๊ะ ไปเก็บมาจาก ทะเลล่ะค่ะมันถูกมาปกติมันโลละ25โอ้โหนี่โลละ5ฉันก็ซื้อเลยนะคะโลดีไม่ซื้อมา2 โลล้างตั้งนาน ได้ยินเสียงฝนไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า ให้ดูนะคะนี่ นะคะ เสียงฝนเสียงลมนะจ๊ะ เสียงลมพัดตึงนะจ๊ะ เห็นไหมป่าเนี่ยป่าทางนั้นล่ะค่ะ เดินไปทางไหนก็สวยงามนะคะเป็นต้นไม้ขึ้นนะคะ สวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ แล้วเราจะเดินไปทางไหนนะคะเราก็ เห็นความสวยงามนะจ๊ะ เราก็เดินกลับบ้านกันนะจ๊ะคราวนี้นะจ๊ะ ตรงกลับไปนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นะคะไปในซอย แต่ไม่เปลี่ยวนะคะ ดิฉันไม่ทราบตอนในใจดิฉันมันวิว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  มันเหมือนจะไม่สบาย มันเหมือนจะอะไรก็ไม่เราบอกไม่ถูกนะคะ ไม้ตรงเนี้ยเป็นทาง หลายทางที่เราจะถีบจักรยานในตรงนี้ก็เป็นทางหนึ่งนะจ๊ะ นี่ก็เป็นทางหนึ่งนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ในต้นไม้นี่ก็เหลืองเลยนะจ๊ะนี่ พอมันเหลืองจะจัดเดี๋ยวที่ฉันจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เห็นไหมคะพี่น้องค่ะ เราก็ มี ทางให้เราเดินนะจ๊ะมีทางให้เราออกกำลังกายนะจ๊ะ เห็นไหมคะเนี่ย ต้นไม้นี้สวยงามเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ สวยมากเลยต้นเนี้ยที่ฉัน อยากถ่ายเห็นไหมคะ ฝนตกแล้วนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ฝนตกแล้วต้องกลับบ้านแล้วนะจ๊ะต้องเดินถ่ายกลับไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นะคะ ถ่ายต้นไม้ดีกว่านะคะ นะคะ ก็มีความสุขนะคะ นะคะที่ฉันจะเดินไปตรงนี้ดีกว่า เข้าไปมุมนี้เพราะว่ามันนอกบ้านคนก็ถ่ายได้นะ คือ เรียกอะไรนะคะถ่าย ดอกกุหลาบหรือดอกอะไรก็ไม่ทราบ เราถ่ายได้นะจ๊ะไม่ก็ไม่ว่านะจ๊ะเพราะ มันอยู่นอกรั้วบ้านนะจ๊ะ นะจ๊ะก็เดินไปนะคะ นะคะสวยไหมคะ ตรงไหนก็มีสนามหญ้าให้เราเดินนะจ๊ะ คือให้เราพักผ่อนนั่นแหละนะคะ แล้วก็ถ่ายกลับมานะจ๊ะ พี่น้องจ๋า มีความสุขค่ะนะคะถ้าเรา อยู่ให้มีความสุขแล้วก็ มีเวลาว่างก็ออกมาเดินหน่อยหนึ่ง ที่สามียากอยู่ใกล้ๆโอ้ยดิฉันก็ ขอไปเดินหน่อยเหอะหายใจไม่ออกแล้ว อยู่ใกล้หมาไง ฉันก็หายใจไม่ออกสิใกล้หมา จ้ะนี่ ดูต้นไม้นี่เดี๋ยวต้องถ่ายรูป เห็นไหมคะนี่สวยมากเลย นะคะ สวยมากสวยสวยสวยที่สุดเลยนะจ๊ะนี่ สีโอ้โห อันนี้สีสวยมันของจริงเลยจ้ะ กล้องนี้เป็นกล้องที่สวยมากเลยนะจ๊ะ มันของจริงเลยเนาะนี่ สีเดียวกับของจริงเลย โอ้คมชัดมากเลย ไม่ขอตดหน่อยค่ะ นะคะ สวยมากจริงๆนะจ๊ะ นะคะ เราก็ถ่ายกลับไปนะจ๊ะ เดินกลับไปนะจ๊ะ เรากันไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ย กันรถมานะคะ กันรถใหญ่เข้ามานะจ๊ะ แต่นี่มีคนมาถอดออก จริงๆเขาไม่ให้ถอดนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นชุมชนนะคะ ซึ่งมันเป็นบ้านคนอย่างเงี้ยค่ะ บ้านคนแล้วสมมติว่ารถมาเร็ว อาจจะชนเด็กได้นะจ๊ะ เด็กอาจจะเสียชีวิตได้นะจ๊ะ นะคะ คนแก่เยอะๆ อยู่ที่นี่นะคะ เนเธอร์แลนด์ เพราะว่าเขาอายุยืน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันสุขภาพดีไงคะ อายุยืนค่ะนะคะ โห ตรงนี้สวยมากเลยนะจ๊ะนี่ นะคะ ขอทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะจ๊ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋านะคะ นะคะ ให้มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญนะคะ ร่ำรวยนะคะ รวยรวยนะคะ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ สาธุนะคะ สาธุนะคะ สาธุทุกท่านเลยนะจ๊ะ สาธุทุกท่านเลยนะจ๊ะ เฮงรวยรวยกันเลยนะจ๊ะ โอ้ มองสับทิว แถวทิวพนา เห็นไหมคะ ฝนจะตกแล้วนะคะ ฝนจะตกแล้ว จะหล่นแล้ว เหลืออีกนิดนึงก็จะร่วงแล้วนะจ๊ะ ค่ะ ทุกท่านมีแต่ความสุข มีแต่ความสุข เฮงๆ รวยๆ เฮงๆ รวยๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะ